โฆษณาทวิตเตอร์ Twitter Ads แบบ Promoted Account คืออะไร โฆษณาทวิตเตอร์ Twitter Ads แบบ Promoted Account คืออะไร บริการโฆษณาทวิตเตอร์ Twitter Ads รูปแบบ Promoted Account คือการยิงแอดโฆษณาทวิตเตอร์เพื่อเพิ่มผู้ติดตามบัญชีทวิตเตอร์ของคุณ หรือการทำ Follow Campaign โดยมีรูปแบบการโฆษณาคล้ายกับการทำโปรโมทเพจของ Facebook โดยการโฆษณาทวิตเตอร์ Promoted Account เหมาะกับธุรกิจที่ต้องการเน้นยอดผู้ติดตามบัญชี เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ หรือต่อยอดการทำโฆษณาสินค้าบริการโปรโมชั่นอื่น ๆ จากฐานลูกค้าผู้ติดตามบัญชีทวิตเตอร์ทั้งหมดของคุณ ให้ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่าง ๆ ในอนาคตช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เพิ่มผู้ติดตามในบัญชีทวิตเตอร์เพิ่มคนเข้าชมเว็บไซต์หรือหน้าแลนดิ้งเพจธุรกิจและเพิ่มยอดขายได้ในที่สุด จุดเด่นของโฆษณาทวิตเตอร์ Twitter Ads แบบ Promoted Account เรียบง่ายแต่โดดเด่น แม้ทวิตเตอร์จะเน้นข้อความสั้นๆ พร้อมรูปภาพหรือวิดีโอ แต่ก็สามารถสร้างให้เป็นกระแสได้ไม่ยาก เข้าถึงลูกค้าได้อย่างแม่นยำ ด้วยการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายโฆษณา เพศช่วงอายุความสนใจหรือพื้นที่การทำโฆษณาบนตัวจัดการโฆษณา สื่อสารได้อย่างทันเหตุการณ์ ด้วยลักษณะการใช้งานของผู้คนที่สื่อสารอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาเพิ่มโอกาสการเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ควบคุมงบประมาณได้ตามใจคุณ สามารถปรับงบค่าใช้จ่ายต่อวันได้ตามต้องการ ปรับปรุงประสิทธิภาพโฆษณาและวัดผลได้จากรายงาน ทำไมต้องทำโฆษณาทวิตเตอร์ Ads แบบ Promoted Account กับเรา คุ้มค่าราคาประหยัด งานมีมาตรฐานในราคาถูกสุดๆ มั่นใจไม่ทิ้งงาน ด้วยบริการในรูปแบบบริษัท บริการแบบมืออาชีพ พร้อมให้คำแนะนำปรึกษา บริการเสริมครบวงจร One Stop Service ไม่ยุ่งยาก